สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้วันที่ 18 นะครับผมเป็นวันอาทิตย์ วันนี้มีราคาทุเรียนมาเพิ่มเติมให้นะครับวันนี้เมื่อปีที่แล้วต้องบอกอย่างนี้นะครับราคาพุ่งอยู่ที่ 190 เลยทีเดียวนะครับช่วงของปีที่แล้วนะครับที่เอามาเทียบราคากันกับปีนี้ ปีนี้ก็ทะยานพุ่งขึ้นมานะครับหลังจากนิ่งอยู่ที่ 140 150 อยู่สักพักหนึ่งนะครับวันนี้ก็กระโดดขึ้นมานะครับอยู่ที่ 170 แล้วนะครับ160 170 ABC เนี่ยนะครับก็ต่างจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็อยู่ที่ 190 นะครับก็พอไปได้นะครับวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับราคาทุเรียนวันนี้นะครับผมทะยานขึ้นมานะครับ ผมเริ่มให้ที่หมอนทองนะครับผมก็มีหมอนทองอย่างเดียววันนี้ <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะหาว่ายุทธพงศ์หายไปเลยนะครับคิดถึงคิดถึงวันนี้อัปเดตราคาให้ ABC นะครับ160นะครับ 2.5 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับอันนี้ก็ ที่ชุมพรนะครับ AB ก็อยู่ที่ 170 นะครับวันนี้ 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับ AB นี่ 170 เลยทีเดียวนะครับทะยานพุ่งขึ้นมาเกรด C ก็อยู่ที่ 120 ครับ 1.8 ถึง 5.5 กิโลกรัมนะครับ ตกไซส์ลาดำอยู่ที่ 75 นะครับ ส่วนเบอร์ห้องเย็นเนี่ยอยู่ที่ 52 นะครับวันนี้นี่คือราคาที่รับซื้อกันนะครับที่ชุมพรภาคใต้นะครับผม ก็ไม่ได้หายไปไหนครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับพยายามทำ คลิปแล้วก็หาข้อมูลอยู่นะครับก็ต้อง ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมและเดี๋ยวมีอะไรก็จะมาเพิ่มเติมกันนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับทุกปีเจอผมแน่นอนนะครับตอนนี้ก็จะทำทุกวันแล้วเพราะว่าทุเรียนเองผลไม้เองก็ทั่วประเทศเราก็เยอะแยะมากมายนะครับมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีเวลาทำนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนค้าขายร่ำรวยนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ